สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศผักสาบช่วงค่ำๆนะครับ ผมให้ดูนะครับว่าถ่ายให้ดูความดกช่วงค่ำๆนะครับ นี้ดูครับ ติดผลเป็นพวงครับผมนี่เป็นพวงเป็นจับๆแบบนี้เลยครับ อันนี้ผมก็ทยอยเก็บเรื่อยๆครับนี่รอยเก็บนะครับ ผม นี่ฮะ แบบนี้เลยครับผมกลางคืนก็จะเห็นบรรยากาศอีกแบบนะครับ ปกติผมถ่ายให้ดูในกลางวันนะครับ ผมมาดูครับ ตอนนี้ผมก็เก็บผลจนหลายรุ่นแล้วครับ นี่ครับ ติดผลแล้วครับ ผมดอก มันจะมีหลายรุ่นนะครับรุ่นเล็กๆเนี่ยนี่กำลังดอกเนี่ยกำลังดอกเล็กๆครับ เต็มแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อันนี้กำลังดอกนะครับติดผลอยู่นี่ครับ แบบนี้เลยครับผม นี่ดก ครับ แบบนี้เลยครับดูครับ เนี่ยมีแต่ผลเต็มเลยครับ เนี่ยติดเต็มเลยครับ ดูครับ เนี่ยซ่อนอยู่ตามกิ่งไม้นะครับ นี่ดูครับ เนี่ยดอกก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นะครับ มาดูครับ ดูครับนี่ติดดอกเยอะแยะเลยครับ ดูผลครับเต็มเลยครับ ให้ดูบรรยากาศกลางคืนแบบชัดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับดูครับ นะเยอะแยะเลย นะครับ อ่าดูครับนี่ตรงนี้ครับดูครับเนี่ยเต็มเลยครับ ดกไม่ดกครับ ดูไปเลยครับ ตอนนี้เก็บไปหลายรุ่นเลยครับ เก็บไปหลายรุ่นแล้วเนาะนะครับ เนาะ เห็นแล้วข้างนอกครับ นี่ก็ติดครับ เนี่ยผลเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวพามาดูปลายกิ่งนะครับ <coughs> อ่ะมาดูปลายกิ่งนะครับดูครับ เนี่ยติดดอกเต็มเลยครับผมเนี่ย ติดดอกเยอะแยะเลยครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เต็มเลยครับ อันนี้เก็บไปแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับผม มามาดูฝั่งนี้ครับ ปลูกไว้เยอะนะครับผม มาดูครับหนูเห็นดอกไหมครับเต็มเลยครับผม นี่ผล คือเวลาผมเข้าสวนอย่างไรผมต้องเก็บ กินทุกวันนะครับ เห็นไหมครับนี่ดอก <coughs> เห็นไหมครับ ดอกเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ดูก็ติดผลนะครับนี่มันมีหลายรุ่นครับ หน้าฝนนี้คือดกสุดๆเลยครับผม เห็นไหมครับนู ดูเต็มเลยระยงระยายเต็มเลยครับ อันนี้ผลผมเก็บเมื่อเช้าเนาะมันจะ อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะครับผมเก็บไปเมื่อเช้ารุ่นหนึ่งแล้ว ดูตรงนี้สิครับโอ้เยอะมากเลยครับ เต็มเลยครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ ตะลุยบรรยากาศกลางคืนครับ เนี่ยดูครับผล นะครับ เนี่ยดูครับ ขนาดเก็บไปแล้วเมื่อเช้านะครับผม ดูครับดอกเต็มเลยครับหนู มันดกจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับผักสาบ คือ ปลูกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้นหกเจ็ดเดือนเนาะ หกเจ็ดเดือนแล้วครับผมมันจะติดผลตั้งแต่มกรานะครับ ติดผลตั้งแต่เดือนมกรา หน้าร้อนก็จะถ้าร้อนมากก็จะพักต้นนะครับผมติดไปถึงปลายฝนเลยครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวถ้าเป็นต้นใหม่นะครับต้นที่ปลูกใหม่เขาก็ยังติดผลได้นะครับแต่ถ้าต้นแก่นี้อาจจะพักตัวนะครับผม ดูครับความดกครับให้ดูใกล้ๆครับ นี่ดูครับ กินแบบ อิ่มสุดๆนะครับผม แค่ต้นเดียวเราก็กินแบบฉ่ำๆไปเลยครับ นี่ฮะ เยอะแยะตะแปะมากมายครับผมมะเขือมะไฟมะแฟงแตงโมนะครับ ดูครับ ใครมาก็จะฮอลนะครับผม เนี่ย ก็คือเราพยายามทำให้ <coughs> กิ่งนะครับแตกมีการแตกกิ่งใหม่นะครับมันจะติดผลได้ดีนะครับผมคือกิ่งเก่าอย่างพวกนี้มันแน่นๆคือตัวนี้มันผ่านการติดมาแล้วครับผม มันจะติดมันก็จะไล่ไปตามยอดนะครับไล่ตามยอดเรื่อยๆนั้นปลายยอดมันจะติดเยอะมากเลยครับผม ตัวนี้ก็ มันแน่นแล้วนะครับก็ ผมจะทำการแต่งกิ่งนะครับผม แล้วก็ผมก็จะทำการชำนะครับเพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่นะครับผม มันจะได้ติดดกๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งครับ มาดูครับโอ้นี่ครับ ติดผล นะครับ ดกนะครับ มาดูฝั่งนี้ก็เนี่ยดก ติดผลเยอะแยะ นะครับดูผลใหญ่นะครับนี่ เก็บ อันนี้เก็บไว้ กินเย็นนี้ครับ มาเดี๋ยวมุดมาดูฝั่งนี้ครับผม นี่ มาดูด้านนอกครับนี่ดูดอกครับ ดอกเยอะแยะนะครับผม ผลก็นี่ดูครับ ติดติด นะครับดูนี่ดูสิ โอ้ดอก อันนี้หลายลูกนะสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบกว่าลูกนะ นะครับ เยอะนะครับผม นี่ ดูยังไงก็ไม่จบหรอกครับ นี่ดูครับผล มันจะติดไปเรื่อยๆครับแบบนี้เลยครับดูครับ นี่สำคัญคือเราต้องปล่อยมดแดงแบบนี้ครับผม เลี้ยงมดแดงเพื่อให้มดแดงทำการกินหนอนนะครับเขาจะกินทั้งหนอนกินทั้งไข่หนอนนะครับนี่เห็นเห็นตัว เห็นตัวไม้เป้งไหมนี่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 อยู่ตรงนี้ครับผม เราปลูกผักสาบเราได้ทั้งไข่มดแดงนะครับนี่ดูครับโอ้แม่เป้งเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับนี่ดูครับ โอ้แม่เป้งนะครับนี่ เดี๋ยวจะได้ไข่มดแดงกินเยอะเหมือนกันนะครับผม มาดูครับ นี่ดูผลครับ ใหญ่เรียวมากเลยนะครับผมเมื่อเช้ายังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยดู ตูดแหลมๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับอย่าเพิ่งเบื่อครับ นี่ดูครับ ดูผลนะสวยมากรุ่นราวเดียวกันนะครับผม นะ ตัวนี้ดูครับนี่ เยอะแยะเลยครับผมอันนี้ผมทยอยเก็บไปหลายรุ่นแล้ว เห็นครับมีลูกมาเรื่อยๆครับ นี่ดูครับดอก มันอร่อยส่ำใดนะครับ เดี๋ยวให้วัวทดลองกินให้นะครับ วัวผมมันชอบมากครับอีนูนครับดูครับเดี๋ยวให้กินครับ ดูครับ เห็นไหมครับ อร่อยเลยครับ เขากินแบบอร่อยครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ดูครับปลายอันนี้คือปลายยอดนะ เห็นไหมครับเต็มเลยครับผม นี่ ออกดอกเยอะแยะผลเต็มเลยนะ เยอะแยะครับ ผลตอนนี้ผมขายโลละร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าส่งก็ ถ้าแบบโอนก็สองร้อยถ้าปลายทางก็สองร้อยห้าบาทนะครับผมรวมส่ง นะครับ เนี่ยดูครับ มันจะเป็นรุ่นๆเนาะ เนี่ย ดูครับผลนะครับเนี่ยดอกติดไม้ก็ติดไป นะครับดอกติดไม้ก็ติดไปตัวติดผลก็ติด เก็บทุกวันนะครับผมผลตอนนี้ครับผม ดูครับ นี่เยอะแยะเลยครับผม โอเคครับใครสนใจก็สอบถามมาได้ครับกิ่งชำเราขายกิ่งละ อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับกิ่งละหนึ่งร้อยบาทยังไม่รวมส่งนะครับผม อ่าตอนนี้ถ้าใครสั่งช่วงนี้ก็จะได้กิ่งประมาณ อ่าปลายสิงหานะครับส่วนคนที่สั่งก่อนก็กลางๆผมจะส่งให้ครับผม เนี่ย นี่ดูครับ ส่วนผลตอนนี้ก็ติดออเดอร์จองนะครับผม ก็จะ น่าจะเริ่มขายอีกก็น่าจะ หลังวันที่ สิบห้า ยี่สิบ เป็นต้นไปครับผมก็จะได้ส่งนะครับสำหรับคนที่ จองไว้นั่นเองนะครับโอเคเนาะ วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ